สวัสดีครับเชฟกอล์ฟเชฟบ้านบ้านครับมาพ้อกันอีกแล้วครับเมื่อนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาเฮ็ดเมนูต้มยำไก่น้ำใสนะครับลูกค้าสั่งคือเก่าครับนี่ครับก็จะเป็น ข่าตะไคร้ หอมแขกนะครับแล้วก็เป็น มะเขือเทศนะครับแล้วก็เป็นรากผักชีนะครับ เครื่องของมันนะครับใส่ในหม้อครับ ตักน้ำครับใส่กับใส่หม้อนะครับ สามกระบวยสี่กระบวยครับจุดแก๊สครับผม ตั้งน้ำตั้งน้ำให้เดือดทิ้งไว้ครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลวกไก่ก่อนนะครับ ตั้งกระทะทิ้งไว้ครับใส่น้ำ ทีนี้ทีนี้ทีนี้มาตรงนี้ครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไก่บ้านนะครับ ไก่บ้าน อ่าเอาเป็นช่วงปีกนะครับ ตรงนี้ ไก่บ้านแท้ๆด้วยครับ สำหรับหนึ่งถุงนะครับลูกค้าสั่งใส่ถุงถุงนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ต้มยำไก่บ้านหนึ่งถุงนะครับ เอามาลวกน้ำร้อนก่อนนะครับ เทออกครับ ใส่หม้อลงไปโอเค ที่นี่ครับ ที่นี่เขามาปรุงรสชาติได้เลยครับ นี่ครับ ผงชูรสนะครับใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับผงชูรส ตัดน้ำตาลนิดนึงครับไม่ต้องหลาย เกลือครับใส่เกลือน้ำนะครับ น้ำปลา ถึงทัพพี พอแล้วก็ ใส่พริกนะครับ ตอนนี้ใกล้กับสุกแล้วด้วยครับพี่น้อง ที่นี่เขามาใส่น้ำบักนาวครับ น้ำบักนาวใส่ตอนสุดท้ายนะครับ หนึ่งทัพพี โอเค ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เพิ่มลงไปได้เลย เสร็จแล้วครับเรียบร้อยเอามาเบิ่งใกล้ๆใกล้เสร็จเรียบร้อยครับ เร่งแก๊สขึ้นครับเด็กน้อยบ่มีผลอย่างเด้อครับเร่งเลยเสื้อ <laughs> อ่าเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเทใส่ถุงกันครับ มาเทใส่ถุงกันครับ ผักเตรียมใส่เรียบร้อยแล้วครับใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ใส่กระบวยใส่กระบวย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับต้มยำไก่น้ำใสครับสำหรับหนึ่งถุง ผัดยางครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มยำไก่น้ำใสหนึ่งถุงเสร็จเรียบร้อยครับ